เดี๋ยวต้องไปซ้อมละครต่อ ไปเอาของ
จองน้ำ ตกใจ
ทานทานแล้วแค่ไปเอาของแค่นี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับลองรถ เดียว
น็อตใหญ่อะ
ถ่ายให้หน่อยดิ
ถ่ายพร้อมกันพร้อมกันสาวขอรูปหนึ่งน้องแพรด้วย หนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หนึ่งเอา ไม่ได้ แสงไม่ดี
ถ่ายถ่ายไปก่อนเดี๋ยวเพิ่มแสงเอา
ครับ
เออเออเดี๋ยวเอาดอกไม้
ไปถ่ายรถ ยังอยู่เต็มแน่เลย
ได้ ขอบคุณมากครับพี่ครับ ได้เลยครับมา
ตี้เขินอยู่เหรอตี้
ไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวนะ
จอยถ่ายจอย
ถ่ายหน่อยดิถ่าย
เชิญครับ
กล้องเดี๋ยวก่อน ขอเด็กต้องต้องตัดกล้อง เข้าไปเดี๋ยวดิ
ไปดิ
เอาดิ
เชิญครับ ถ่ายถ่ายไปดิ แต่แว่นให้ กล้องไหนเอ่ย
นี่นี่กล้องนี้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
หน่วยเสริมเสียง
เต้ถ่ายยังเต้ถ่ายยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ครับ
พี่บ้านไปเลยเหรอ
ดู เอ็ม วี นะครับพรุ่งนี้
เออ
ได้เลย
เอ็ม วี นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เปิดเทอมเลย
เนี่ยเปิดแล้ว
บอสพรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วนะ
เปิดตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
ขอดูในทีวี
เต๋า บอสเปิดเทอมแล้วแต่ยังไม่ไปเรียน
เปิดตั้งไหมวันนี้ไม่มีเรียน
ไปเรียนด้วย
วันนี้ไม่มีเรียน
โอเคบ๊าย
เอาบ๊ายบาย
เจอกันเจอกัน
บายครับขอบคุณครับ
ฟ้องพี่เต้เดี๋ยวโดนแฮร์รี่นะ